และแล้วก็ถึงเวลานี้ที่โลกเฝ้าคอยมาแสนนานผู้กล้าที่จะมาฟื้นฟูศีลธรรม มารวมพลังทำความดีนั่นคือลวีสตา
สนุกมากเลยครับ
ดีใจครับรู้สึกภูมิใจมากเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กดี V-Star
ทำให้เราเนี่ยได้รู้บาปบุญคุณโทษค่ะ
ไทยพุทธที่มีอยู่น้อยนิดของของพื้นที่สามจังหวัดนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากๆ
ความดีเป็นเรื่องสากลฝึกตนคือเป้าหมายเด็กดีอย่างเราทำได้พลังอยู่ในมือของเราทำดีต้องแสดงออกอย่าคิดแค่ในใจ หากเธอคิดเช่นฉัน มาพูดพร้อมกัน We Star let's go to change the world โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วยกัน ฉันและเธออาสามาเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรม ให้เป็นดังพุทธกาล ได้เป็นประธานทอดกฐินพัฒนาวัดเราในท้องถิ่นต้อนรับพระธุดงค์ธรรมชัยทำดีให้พ่อแม่ปลื้ม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ขนอมโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ดีใจครับรู้สึกภูมิใจมากเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กดี V-Star ผมได้มาดูหนังแล้วก็ฝึกความมีระเบียบเรียบร้อย
พลังอยู่ในมือของเราทำดีต้องแสดงออกอย่าคิดแค่ในใจ
ขอบคุณทุกคนครับ
หากเธอคิดเช่นฉัน
เป็นคุณครูจากโรงเรียนบรรนังสตาอินทรฉัตรนะคะชื่อคุณครูวราพรชวนานค่ะทางโรงเรียนนะคะมีความยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมรวมพลังเด็กดี V-Star นะคะวันนี้นะคะนักเรียนก็มีความสุขมากคุณครูก็มีความสุขค่ะขอขอบคุณทางโครงการนะคะที่มองเห็น เด็กๆไทยพุทธที่มีอยู่น้อยนิดของของพื้นที่สามจังหวัดนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากๆขอบคุณค่ะทางโรงเรียนขอขอบคุณมากค่ะ
ดาวดวง น้อยๆที่โลกคอยความหวัง มารวมพลังด้วยความฝันในหัวใจ
เพื่อทำให้โลกนี้ สว่าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธาทัศน์อินช่วย ผมมาจากโรงเรียนนิบงชบูหำอำเภอเมืองยะลา ผมประทับใจวันนี้มากๆ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนั้น แจกของต่างๆให้มากมายครับ
ที่ได้มายืน อยู่ที่ตรงนี้
ดาวทุกดวงล้วนเป็นดาวแห่งความดี และจะเป็นต้นแบบที่ดีตลอดไป เราคือดาวแห่งความดี มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปักชยาธีราปีชากร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มาจากโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ค่ะ วันนี้เราได้มาศูนย์ปฏิบัติธรรม ได้มีการสอนการเรียนรู้แล้วก็การจัดระเบียบค่ะ อย่างเช่นฐานแรกฐานดูหนังค่ะ ทำให้เราเนี่ยได้รู้บาปบุญคุณโทษค่ะ แล้วก็ฐานที่สองเป็นฐานการจัดรองเท้าค่ะ ทำให้เรารู้ว่าการระเบียบการจัดรองเท้ามันดีแค่ไหนค่ะ แล้วก็ฐานที่สามการจับรางวัลค่ะ ทุกคนเนี่ยจะได้รางวัลเลยค่ะ ไม่มีใครสักคนเลยค่ะที่ไม่ได้รางวัล แล้วก็วันนี้นะคะ อาหารมื้อนี้อร่อยอร่อยเลยค่ะ อร่อยทุกเมนูบอกเลยค่ะ อยากให้เด็กๆทุกคนในจังหวัดยะลามาลองดูนะคะ ทุกคนมาได้บุญแล้วก็ได้ความสนุกด้วยค่ะ ขอบคุณคุณครูและผู้จัดงานนี้ด้วยนะคะ
มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา เราคือดาวแห่งความดี มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา รักษาคุ้มครองโลกของเรา รักษาคุ้มครองโลกของเรา
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ